สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมร้าน TOMS GEAR ของเรานะครับ ว่าจะมีสินค้าอะไรเด็ด ๆ อยู่บ้างนะครับผมเราตามมาเลยครับ ครับเราเริ่มจากสินค้าชิ้นแรกเลยนะครับ ทาง TOMS GEAR เราก็เป็นผู้แทนจำหน่ายและนำเข้านะครับ ไฟสปอตไลท์ออฟโรดยี่ห้อ เค ซี Highlight ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเราก็ทาง TOMS GEAR เราก็นำเข้ามาครบทุกซีรีส์ของ เค ซี ที่มีจำหน่ายอยู่ในประเทศอเมริกา วันนี้เราก็เอาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วแล้วมาอยู่ใน TOMS GEAR แล้วนะครับผมเราก็จะเริ่มมาจากตัวนี้เลยฮะตัว ยอดนิยมของทาง เค ซี Highlight นะครับผมก็คือรุ่น Daylighter นะครับ Daylighter นะครับหรือว่าหน้ายิ้มของทุกคนนี่เองนะฮะนะครับผมหน้ายิ้มนะครับคือตัว Daylighter เนี่ยจะมีมาด้วยกันในสองรุ่นก็คือรุ่นที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับรุ่นดั้งเดิมของเขาเลยนะครับที่ผลิตมานานมากกว่า ห้าสิบ กว่าปีแล้วฮะแล้วรุ่นที่สองก็จะเป็นรุ่นที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับที่เป็นหลอด แอล อี ดี ตัวนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับแต่ก็ยังคงนะครับความคลาสสิก คงความที่เป็น original ของเขานะครับอ่ายังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ก็พัฒนาตัวหลอดหานะฮะให้มีความสว่างมากขึ้นนะครับมีความ ใช้งานการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนะครับกินกระแสไฟน้อยนะครับน้อยลงนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาเปิดดูผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่าความแตกต่างของแสงของหลอดฮาโลเจนกับหลอด แอล อี ดี เนี่ยมันต่างยังไงเพราะว่าก็จะมี เพื่อนๆนะครับสอบถามกันเข้ามาหลายๆคนนะครับว่าฮาโลเจนแตกต่างกับ แอล อี ดี ยังไงทำไมราคามันถึงแตกต่างกันนะครับความแตกต่างของมันคืออยู่ที่แสงนะครับแล้วก็คุณภาพนะครับ คุณภาพในการใช้งานนะครับผม แอล อี ดี ก็จะอายุการใช้งานมากกว่านะครับผมและกินกระแสไฟ ของรถเราน้อยกว่าฮาโลเจนเนี่ยชัดเจนเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมเริ่มเปิดจากตัวฮาโลเจนก่อนนะฮะอันนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับก็จะออกเป็นหลอดฮาโลเจนอ่า เอช สาม นะครับร้อยวัตต์ อมเหลืองนะครับโดยปกติมันก็จะออกอมเหลืองนี่เหมือนเหมือนไฟหน้ารถสมัยก่อนเรานะครับผมแต่ก็ยังมีความสว่างพุ่งนะครับและอันนี้ก็จะเป็นตัวหลอด แอล อี ดี นะครับผมอันนี้เป็น แอล อี ดี แบบสองหลอดที่อยู่ด้านในนะครับก็จะอมฟ้านิดนึงนะฮะเขาเรียกว่าแสง Daylighter แสง Daylighter คือแสงกลางวันนั่นเองนะครับ เค ซี เขาพัฒนาตัวไดโอดนะครับของ แอล อี ดี ตัวนี้ให้ให้เปล่งแสงออกมาเนี่ยให้ใกล้เคียงแสงกลางวันให้มากที่สุดนะครับเขาเลยชื่อรุ่นว่า Daylighter นั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนะครับแล้วก็มาจนส่วนรุ่นต่อไปนะครับ Apollo รุ่นนี้นะครับมีน้ำหนักเบามากครับอ่าเป็นหลอดฮาโลเจนอีกเช่นกันนะครับ ฝาเป็นตะแกรงคลาสสิกเลยนะครับตัวนี้น้ำหนักเบาเหมาะสำหรับติดกับรถ คันเล็กๆนะครับผมนะฮะวินเทจนะครับต้องการต้องการความวินเทจของของตัว เค ซี เขานะครับก็ตัวนี้เลยแนะนำเลยนะครับ Apollo ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมแล้วก็มาจนถึง ตัว Pro หกนะครับรุ่นยอดนิยมตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกันนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกันนะครับก็จะนี่นะฮะในชุดก็จะมีฝา เค ซี ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับพร้อมชุดสายไฟนะครับผมเป็น housing แบบใหม่แล้วเป็นอลูมิเนียมมี heat sink ระบายความร้อนได้เร็วกินกระแสไฟ น้อยนะครับนะฮะนะครับตัวนี้ตัวนี้ work เลยอ่ามาอีกรุ่นหนึ่งครับถัดมาอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ก็ขายดีเช่นกันนะครับตอนนี้ราคาไม่สูงมีความสว่างมากให้ output ของแสงได้สวยได้เยอะเลยนะครับก็คือรุ่นตัว Slim Light นี่ Slim Light นะครับบางนะครับน้ำหนักเบา แสงดีนะครับน้ำหนักเบาแสงดี ดูเป็นไฟยุคใหม่นะฮะเป็นไฟยุคใหม่แล้วเรามาที่ชั้นสองกันเลยครับชั้นสองเราก็จะเป็น ในตระกูล Flex Era นะครับ Flex Era ก็จะมีมาด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับผม Flex Era สี่ Flex Era สามนะครับแล้วก็ Flex Era หนึ่งนะครับผม จุดเด่นของตระกูล Flex Era เนี่ยเขาจะมี backlight มาให้ฮะนี่ฮะเขาจะมี backlight มาให้นะครับเอาไว้สำหรับขับตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันอะไรก็ได้ฮะเป็น daylight ได้เลยนะครับแล้วแสงสว่างมากครับ แสงสว่างมากแล้วก็ตัว Flex Era สี่เนี่ยฮะเขาก็จะมีของแต่งครับนี่ฮะในในตัวของเขาเองเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีกรอบนี่ฮะเปลี่ยนสีกรอบข้างในด้านนี้นะครับอ่าได้สีน้ำเงินสี อ่าเขาจะมีสีเหลืองมาให้อยู่แล้วสีทองนะครับนี่เราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนกรอบพวกนี้ได้ part พวกนี้เราก็มีบริการนะครับผมเป็น part ของแท้ของ เค ซี ทั้งหมดนะครับผมอ่ามาจนถึง Flex Era สามนะครับ Flex Era สาม ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดนิยมอีกเหมือนกันนะครับอ่าเขาก็จะมีตัวในส่วนของ Backlight เช่นกันนะครับมี Backlight มาด้วยนะฮะ Flex Era สามนะครับผมแสงเป็น Combo Beam อันนี้สว่างมากนะครับครับผมถัดมาก็จะเป็นตัว Flex Era หนึ่งนะครับก็เช่นกันฮะ Flex Era หนึ่งก็จะมี backlight เหมือนกันเห็นไหมฮะอันนี้เท่มากนะครับสวยเลยนะครับนี่สว่างมากครับผมนะฮะตระกูลนี้รับรองว่ามันนะครับอ่า combo beam นะครับ combo beam จะเป็นเป็นตัวฝาเลนเนี่ยเขาจะรวมมานะครับอ่าอย่างนี้ฮะจะเห็นว่า beam ด้านบนเนี่ยเป็น beam กว้าง beam กระจายและด้านล่างเป็น spot เพื่อให้นะครับช่วยความกว้างของแสงให้เรามองได้กว้างขึ้นแล้วก็ยังมีแสงที่เป็น spot พุ่งไปข้างหน้ารวมอยู่ในโคมนั้นด้วยอ่ารวมอยู่ในชุดเดียวกันเลยนะครับเรียกว่าได้แบบสองแบบเลยอ่าได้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 ประโยชน์สองแบบเลยนะครับทั้งพุ่งไกลและก็กว้างด้วยนะครับผม ครับงั้นเรามาที่ตัว ซี สอง ครับ ซี สอง เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น work light แล้วกันนะฮะไม่จำเป็นถึง spot light เป็น work light เหมาะสำหรับติดข้างรถนะครับติดเอาไว้เป็นไฟถอยอ่ากินกระแสไฟน้อยนะครับมีความสว่างกว้างมุมเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเพราะฉะนั้นแสงจะกว้างมากนะครับเป็นเป็น work light ได้ข้างรถได้เลยได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็มาจนถึงตัว ซี สาม นะครับ ซี สาม ตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับคนที่ชอบความเหลี่ยมนะครับผมอ่าสว่างพุ่งไกลนี่ฮะ ซี สาม มีโลโก้ เค ซี อย่างเท่เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีตัวในส่วนของนะครับ ล็อกไลท์นะครับล็อกไลท์เราก็มีให้บริการนะครับสำหรับติดใต้ซุ้มถึงเนี่ยฮะ อุปกรณ์ accessory นะครับฝาครอบต่างสีต่างๆนะครับผมมาจนถึงฝาพลาสติกหน้ายิ้มขาวดำนะครับฝาแบบล็อกกาดตะแกรงนะครับผม ฝายิ้มสำหรับ Pro ซิกอ่าหน้าแว่นนี่นะฮะกวนๆ amber เรามีหมดครับ clear นะครับป้องกันเลนและก็ตัวนี้ฮะ Limited Run ของ เค ซี นะครับเป็นรุ่น ผ้าไวนิลนะครับซึ่ง เค ซี เพิ่งทำออกมา reproduct ออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับเรายังมีของอยู่นะครับเรายังมีของอยู่นะครับโอเคนะครับแล้วก็ มาในส่วนนี้ฮะทางนี้นะครับเรามีครบหมดนะครับผมกระเป๋า ใส่ฝาครอบนะครับไม่รู้จะเอาฝาไปเก็บไว้ไหนนี่ฮะ เค ซี นะครับทำฝามาด้วยนะครับถ้าไม่ทำกระเป๋ามาด้วยโทษทีทำกระเป๋ามาด้วยนะครับสำหรับเก็บฝาเวลาเราแกะฝาออกนะครับไปต่างจังหวัดนะฮะสวยเลยเท่มากนะครับมี Velcro ให้ติด patch มีโลโก้ เค ซี ตรงนี้นะครับสำหรับแฟน เค ซี นะครับตรงนี้ได้เลยนะฮะ patch เค ซี นะครับมีนะครับหมวก เค ซี นะครับเรามีสำหรับแฟนพันธุ์แท้ เค ซี สติ๊กเกอร์นะครับเรามีครบ accessory แทบเรามีครบทุกจะทุกแทบจะทุกอย่างนะครับผมมาจนถึงมุมนี้นะครับ Rotopax ครับนะฮะ Rotopax เนี่ยทาง TOMS GEAR เราได้รับเป็นตัวแทนจำหน่ายและนำเข้านะครับโดยตรงจาก Rotopax ประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะครับผมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าคุณจะได้ของที่เป็นมาตรฐานนะครับผมอ่าจากทางเราแน่นอนนะฮะนี่ฮะเรามีอ่ามี warranty ครับผมมี warranty เราดูแลนะครับผมนะฮะโอเคตัว Rotopax เนี่ยผมนำเข้ามาเนี่ยเรามีครบทุกทุกลายของเขาเลยทุกสีของเขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถังที่เป็นถังถังน้ำมันนะครับน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลนะครับเป็น color code ตรงทั้งหมดนะครับถังใส่น้ำนะครับก็มีนะครับถังสีดำนะฮะสีดำนี่ เพิ่งออกมาใหม่นะครับเราก็มีแล้วนะครับมีให้บริการนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Rotopax ที่เป็น storage นะครับผมนี่เราก็มีนะฮะมาเรามีทั้งสองสีนะครับนะครับ storage เรามีเข้ามาทั้งสองสีเลยนะครับสีส้มและสีดำเลือกเลยอันนี้เอาไว้เก็บของฮะพวกของที่มันอาจจะเปื้อนได้นะครับพวกเชือกสายดึงสายคล้องนะครับผมพวกอุปกรณ์ recovery ต่างๆนะครับที่มันมีเปื้อนแล้วเราไม่อยากเอาเข้าไปไว้ในรถนะครับอ่าเก็บได้เลยนี่ตัวนี้ Rotopax ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนต้องที่ TOMS GEAR นะครับสีของแต่ละสีก็คือเขาแยกสีเอาไว้นะครับเขามันก็คือ color code แหละเนาะก็คือสีขาว สำหรับใส่น้ำนะครับสีดำนะครับสีดำนี่ก็จะเป็นสำหรับน้ำนะครับสำหรับน้ำนะครับใส่น้ำเหมือนกันนะครับนี่เป็นสีใหม่นะครับทาง Rotopax ทำออกมานะครับแล้วก็พอดีวันนี้ดีเซลอยู่ด้านล่างสีเหลืองอ่าดีเซลสีเหลืองนะสีแดงเบนซินครับน้ำมันแก๊สโซลีนนะนะครับสีแดงสำหรับเบนซินนะครับเด็กปั๊มเวลาถือไปปั๊มจะได้ไม่งงนะฮะจะได้เติมน้ำมันให้เราถูกได้รถไม่พังนะครับ มาจนถึงมุมนี้นะฮะมุมนี้ก็จะเป็นมุมของตัว Roof rack นะครับหรือ rack หลังคานะครับยี่ห้อ Frontrunner ประเทศแอฟริกาใต้นะครับยังผลิตและออกแบบในประเทศแอฟริกาใต้อยู่นะฮะครับผมนี่ตัวนี้เรานำเข้ามานะครับก็จะมีให้เลือกกันทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันนะครับรุ่น flagship ของเขาเลยเนี่ยก็คือจะรุ่นเรียกว่ารุ่น Slimline นะครับ Slimline ก็จะเป็นรุ่นที่มีขอบนะฮะเป็นถาดนะครับแข็งแรงนะครับพร้อม accessory ต่างๆนะครับไม่ว่าจะติดยึด high lift jack จับยึดถังน้ำนะครับถังน้ำมันล้อ และอะไรอีกมากมายนะครับ awning เต็นท์นะครับผมสามารถ ใส่บนหลังคาบน rack หลังคานี้ได้เลยนะครับเพราะออกแบบมาแข็งแรง มากๆเลยนะฮะอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่า Slim Sport นะครับก็จะเหมาะกับพวกรถที่เป็นรถกระบะนะครับก็จะออกแนวอ่าซิ่งๆนิดนึงนะครับดูสปอร์ตขึ้นนะครับผมนะฮะ สามารถจับยึดอุปกรณ์ได้ตามนี้เลยนะครับจะใส่ Rotopax ก็ได้จะใส่ traction board ก็ได้นะครับผมอ่าเราก็มีจำหน่ายนะครับผมถึงมุมนี้ก็จะมีโต๊ะนะครับ drop down table นะครับเป็นโต๊ะที่พับสำหรับเอาไว้ ด้านหลังรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าเราก็มีนะครับอันนี้ยังทำในแอฟริกาใต้อยู่นะครับชุดช้อนชุดครัวนะครับอยู่ในกระเป๋า นะฮะแพ็คเรียบร้อย ครับส่วนมุมนี้นะฮะจะเป็นมุม accessory นะครับอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอ่าอ่า stretch it นะครับผมเป็นสายรัด สัมภาระบนหลังคานะครับรุ่นนี้เจ๋งมากนะฮะขายดีมากๆตัวนี้นะครับขายดีมากๆใช้งานง่ายนะครับสำหรับการรัดของบนหลังคานะครับเราก็จะมีมาครบเลยนะครับผมอ่ามีทุกรุ่นนะครับ accessory อะไรที่ต้องการใช้บนหลังคานะฮะของในในส่วนของแบรนด์ Frontrunner เขาเรามีให้บริการหมดนะครับครับมาจนถึงตัว กล่องเก็บสัมภาระนะครับหรือว่า storage box เราก็มีให้เลือกนะครับจะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับผมตัวนี้เรานำเข้ามาก็คือเป็นยี่ห้อ Alubox นะครับยังเป็นแบรนด์ที่ handmade ในประเทศเดนมาร์กอยู่นะครับเรานำเข้ามาจากเดนมาร์กเลยนะครับผม Alubox แบรนด์นี้สาย Overland รู้จักกันดีนะครับผมอ่านะครับ นี่ฮะทำจากอลูมิเนียมหนาหนึ่งมิลนะครับผมแข็งแรงคงทนนะครับผมสวยงามนะครับ handmade เลยอันนี้กันน้ำกันฝุ่นอย่างดีนะครับผมสำหรับคนที่จะเอาสัมภาระไว้บนหลังคานะครับ สาย Overland ตัวจริงต้องนี่เลยครับ Alubox นะครับแล้วก็ในส่วนสาย custom นะครับผมนี่ฮะก็แบบลูกค้าเรานะครับสั่งให้เรา wrap นะครับอ่า wrap ทำสีแดงให้เข้ากับคอนเซปต์ของตัวรถนะครับผมนี่เราก็สามารถทำได้นะฮะให้มันสนุกขึ้นนะครับอ่า wrap เหมือนตัวรถเลยนี่นะฮะ Alubox นะครับ ครับในส่วนของ storage box หรือว่ากล่องเก็บสัมภาระนะครับเรามีให้เลือกทั้งเป็นอลูอลูมิเนียม ตัว Alubox แล้วก็เป็นของยี่ห้อ Frontrunner นะครับที่เป็นวัสดุพลาสติกคงทนแข็งแรงนะครับนะฮะเรามีทั้งหมดสองรุ่นนะครับรุ่นที่เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับตัวนี้ของ Frontrunner แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นรุ่น Wolfpack Pro นะครับ Wolfpack Pro นะครับก็จะสามารถ กันน้ำกันฝุ่นได้อย่างดีเลยนะฮะ Roof Rack Pro อันนี้เจ๋งมากนะครับ นี่ฮะมีซีลกันน้ำกันฝุ่นนะครับสำหรับวางเก็บไว้บนหลังคานะครับเก็บสัมภาระที่สำคัญไม่ต้องกลัวน้ำเข้าไม่ต้องกลัวน้ำกลัวฝุ่นเข้านะครับ ครับส่วนเก้าอี้นะครับผมเราก็มีเก้าอี้ camp chair นะครับหรือเก้าอี้สำหรับ camping นะครับผมเรามีมาให้เลือกทั้งหมดสองยี่ห้อนะครับก็จะมียี่ห้อแรกคือยี่ห้อ Front Runner นะครับผมตัวนี้เป็นยี่ห้อที่สาย Overland นิยมใช้มากนะครับนะครับอันนี้ขายดีมากเป็นสินค้าขายดีเลยนะครับแข็งแรงนะครับผมพับเก็บง่ายนะฮะนี่ฮะพับ เหลือแค่นี้เองนะครับผมนี่นะครับ Front Runner นะครับหิ้วได้นะครับเก็บไว้ในรถได้ง่ายๆนะครับจะกางก็กางออกมาเลยฮะนี่ฮะ ใช้ดีมากครับขายดีสุดๆนะครับผมอันนี้นิยมใช้กันมากนะครับสำหรับเก้าอี้ของยี่ห้อ Forerunner นะครับผมอ่ามาอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นยี่ห้อ Easy On นะครับเก้าอี้นี้ยังผลิตนะครับในประเทศแอฟริกาใต้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงนะครับอันนี้สายโหดเลยนะครับยี่ห้อ Easy On นะครับเรามีให้เลือกสองสีคือสีเทากับสีเบจนะครับตัวนี้เราก็มีสินค้าเลยนะครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมมาจนถึงมุมของช่วงล่างนะครับผมนะฮะก็คือทาง TOMS Gear เราได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับและนำเข้าผลิตภัณฑ์โช้คช่วงล่างของยี่ห้อ Icon Vehicle Dynamics นะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นโช้ค ที่ผลิตในประเทศสหรัฐอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในโรงงานของ Icon เองเลยนะครับผมเราก็ทำ display ไว้ให้ดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Jeep นะครับ Land Cruiser นะครับผมนี่ฮะมีครบครับสปริงนะครับโช้ค สองจุดห้า สองจุดศูนย์ นะครับมีทั้งหมดนะครับไอคอนนะครับท่านท่านใดสนใจสอบอยากสอบถามรายละเอียดก็สอบถามมาทางเราได้นะครับเรามีครบทุกรถนะครับผมครับแล้วก็ล้อนะฮะล้อเราก็มีล้อไอคอนนะครับมีมากมายหลายสเปคหลายลายนะครับผมก็ส่วนที่ใครอยากทราบรายละเอียดของตัวล้อของไอคอนนะครับผมก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผมก็ขอฝากร้าน TOMS Gear เราไว้ด้วยนะครับผมส่วนท่านใดที่อยากจะสอบถามรายละเอียดสินค้าทั้งหมดในร้านเราเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook นะครับ Instagram นะครับผมแล้วก็เราจะส่งทิ้งเบอร์เอาไว้ด้านล่างนะครับนี้ไว้ให้ด้วยเผื่อจะติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ